สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์สิริสุทธิวัฒน์นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำการตลาดผ่าน Facebook ค่ะ หรือว่า Facebook Marketing นะคะ เพื่อนๆก็คงรู้จักกับ Facebook ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะ Facebook ตอนนี้ก็ฮิตมากเลยในประเทศไทยค่ะ ตอนนี้ Social Media นี่ดังมากๆเลยในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะยังสามารถทำการตลาดให้กับเราได้อีกค่ะ นักธุรกิจเครือข่าย MLM ทั่วไปนะคะ คงทราบอยู่แล้วค่ะ ว่าลิสต์รายชื่อเนี่ยสำคัญมากๆกับการทำธุรกิจค่ะ เปรียบลิสต์รายชื่อก็เหมือนทองคำนะคะ ที่ทั้งหายากแล้วก็ทั้งมีค่าค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราสามารถสร้างลิสต์รายชื่อผ่าน Facebook Profile ได้ค่ะ แต่กฎสำคัญเลยนะคะ ที่ฉันจะบอกคุณนะคะ เป็นกฎสำคัญมากๆเลยในการใช้ Social Media ค่ะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ Facebook นะคะ Social Media ก็คือสังคมออนไลน์ถูกไหมคะ Social Media มันก็คือ Social Media ค่ะ ฉะนั้นค่ะ การใช้ Social Media ก็คือการเข้ามาพบปะเพื่อนฝูงค่ะ มาพบเจอผู้คนค่ะ เจอคนใหม่ๆค่ะ สร้างตัวตนของเราให้คนอื่นรู้จักค่ะ มอบคุณค่าสิ่งดีๆกับผู้มุ่งหวังค่ะ แล้วก็มาพบเจอเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยมัธยมสมัยมหาลัยพูดคุยค่ะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าใครใช้ Social Media ในการขายสินค้าขายโอกาสทางธุรกิจค่ะ หรือพูดแต่เรื่องของโอกาสทางธุรกิจค่ะ ตอน ตอนนี้คุณกำลังพลาดแล้วค่ะ เพราะว่ามันคือสังคมออนไลน์ค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่เราจะมาขายสินค้าหรือขายโอกาสทางธุรกิจค่ะ นะคะ แต่วันนี้ค่ะสิ่งที่ฉันจะแนะนำก็คือ การสร้าง opt-in form นะคะ ใน Facebook Profile ค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่การสแปมหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้สร้างใน Facebook Page ของคนอื่นค่ะ แต่สร้างในหน้า Facebook Profile ของดิฉันเองค่ะ เพราะมันเป็นโปรไฟล์ของดิฉันค่ะ มีรูป มีข้อมูลส่วนตัวของดิฉันค่ะ แล้วก็มีฟอร์ม ฟอร์มหนึ่งเล็กๆค่ะ ที่จะสามารถดึงดูดคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่สนใจอยากเรียนรู้ค่ะ อยากสร้างธุรกิจ อยากพัฒนาธุรกิจ MLM ธุรกิจเครือข่ายของตัวเองค่ะ ให้เข้ามากรอกข้อมูลค่ะ เรียนรู้ความลับการตลาดแบบดึงดูดฟรีค่ะ ฉะนั้นคนที่เข้ามากรอกข้อมูลคือคนที่ต้องการจะเรียนรู้หลักการตลาดแบบดึงดูดที่ดิฉันจะมอบให้ค่ะ ผ่านทางอีเมล marketing ซึ่งเป็นอีเมลอัตโนมัติที่ฉันจะส่งบทความดีๆไปถึงผู้มุ่งหวังค่ะ และดิฉันให้เขาเรียนรู้ฟรีค่ะ นะคะ ฉะนั้นมันถึง ไม่ใช่การขายอะไรทั้งนั้นค่ะ แต่เป็นการให้เขาเรียนรู้ฟรีค่ะ เรามาเริ่มวิธีการสร้างได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเกิดคุณมี Account ของ GetResponse แล้วนะคะ สามารถเข้าไปเอาฟอร์มตรงนี้มาจาก GetResponse ค่ะ หรือจะใช้ Aweber ก็ได้นะคะ มีหลายบริการที่จะสร้าง Email Marketing ที่จะส่งไปถึงผู้มุ่งหวังของเรานะคะ แต่ว่าดิฉันแนะนำ GetResponse ค่ะ เพราะตัวดิฉันใช้อยู่นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเป็นบริการที่ work ระดับหนึ่งเลยค่ะ GetResponse ดิฉันเขียนไว้ในบทความของดิฉันนะคะ ในบล็อก pimsirisecret dot com นะคะ หัวข้อ Auto Responder สร้างคุณเป็น The Star ในใจผู้มุ่งหวังค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังที่ดีที่สุดเลยค่ะ พอคุณเข้าไปนะคะ เข้าไปใน Account ของคุณนะคะ เข้ามาที่หน้า Account นะคะ ให้มาที่หัวข้อ Contact ค่ะ Contact ปุ๊บใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้คลิกที่ Web Form ค่ะ เสร็จแล้วก่อนที่คุณจะมี web form คุณต้องสร้างแคมเปญไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แคมเปญของดิฉันดิฉันต้องคุณต้องเลือกแคมเปญที่ถูกต้องก่อนนะคะ พอเลือกแคมเปญเสร็จนะคะ เราสามารถ create web form ขึ้นมาใหม่ค่ะ ชื่อชื่อ web form นะคะ แล้วก็ create web form สมมตินะคะ แล้วก็กด next step ค่ะ เราสามารถเลือกนะคะ web form ของ GetResponse มีประมาณ สองสาม แบบนะคะ แต่ดิฉันสร้างไว้แล้วนะคะ web form ประมาณ สามสี่ อย่างเนี่ยนะคะ เราสามารถเอาไปใช้โดยการใช้ เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ กดคลิกที่ view เอช ที เอ็ม แอล นะคะ เสร็จแล้วจะขึ้นมาเป็นโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ ให้คุณ Copy ค่ะ คลิกขวาค่ะ แล้วก็คัดลอกเก็บไว้ พอพอคัดลอกเสร็จแล้วก็ให้คุณกลับมาที่หน้า Facebook ของคุณนะคะ เสร็จแล้วให้คุณไปตรงหัวข้อ Application ค่ะ แต่ละคนก็จะคำว่า Application ก็จะอยู่คนละที่นะคะ ลองคลิกตรง Application นะคะ เสร็จแล้วให้เรามีค้นหาค่ะ ให้เราค้นหาคำว่า Profile นะคะ แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ ดิฉันค้นหาไว้แล้วนะคะ พอคุณค้นหาเจอ Application Profile เอช ที เอ็ม แอล นะคะ ให้คุณคลิกใช้งานแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ Profile เอช ที เอ็ม แอล มันจะมีส่วนของ เอช ที เอ็ม แอล ให้คุณใส่นะคะ ถ้าเกิดคุณใส่มันในโปรไฟล์คลิกตรง profile block นะคะ มันจะเข้าไปใน profile block ของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เราลบโค้ด เอช ที เอ็ม แอล อันเก่าออกให้หมดเลยค่ะ ลบทิ้งนะคะ ลบทิ้งนะคะ ที่เขามีอยู่แล้ว แล้วก็คลิกขวานะคะ ใส่อันที่เราคัดลอกมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วสามารถ preview ดูนะคะ ก็จะมีแบบให้เราดูนะคะ ใน Get Response จะมี สองสาม แบบนะคะ ให้เราเลือกเอาตามที่เราชอบค่ะ ถ้าคุณชอบแล้วนะคะ คุณสามารถคลิก Submit ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้ด้าน เอช ที เอ็ม แอล นะคะ คุณสามารถแก้ไขส่วนไหนก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราพอใจแล้วก็คลิก Submit ค่ะ พอคลิก Submit เสร็จให้คลิกเพิ่มในข้อมูลส่วนตัวค่ะ เสร็จแล้วคลิกเพิ่มได้เลยนะคะ ถ้าเราชอบแล้วนะคะ เสร็จแล้วพอกลับมาหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ ของดิฉันอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของคุณนะคะ มันจะมีให้เรากด keep หรือว่า remove ค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กด remove ทิ้ง แล้วก็ไปทำใหม่ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราชอบแล้วให้กด keep ค่ะ แล้วหน้า opt in form ก็จะมีอยู่ในส่วนนี้ค่ะ ที่เราต้องการนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับการสร้างลิสต์รายชื่อผ่าน Facebook Marketing นะคะ วันนี้ขอให้คุณมีความสุขนะคะ กับตรงนี้นะคะ แล้วถ้าคุณมีคอมเมนต์อะไรสามารถเขียนลงในกล่องคอมเมนต์ได้ค่ะ ดิฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้รับข่าวสารพิเศษจากดิฉันก็ให้กรอกข้อมูลในส่วนที่ดิฉันเตรียมไว้ให้นะคะ Facebook Marketing ไม่ยากเลยนะคะ นอกจากจะสามารถสร้างความสัมพันธ์นะคะ ได้มาพบปะเพื่อนฝูงใหม่ๆ แล้วก็ยังสร้างลิสต์รายชื่อเพิ่มเติมให้กับคุณได้นะคะ หวังว่าวันนี้คงคนคงคงชอบบทความนี้นะคะ สามารถแบ่งปันบทความนี้ไปผ่านทาง Twitter หรือ Facebook ให้เพื่อนๆของคุณได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ